โอ้หวัดดีปีหนึ่ง อ้าวหวัดดีปีสองอ้าว
What? What the fuck?
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Bedwars
What? What the fuck?
โอเคงั้นถ้าทุกคนอยู่บีกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค งั้นถ้าทุกคนอยู่บีดูกันแล้วก็ ไปกันเลย เออบีหนึ่งสวัสดีเออเอาเอาเอาไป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  อ่าทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะจ๊ะ เช มาผมมีเกมให้ทุกคนเล่นนะ ผมให้ทุกคนทายนะ จนกว่าเกมจะเริ่มว่าผมจะอยู่สีไหน ทายนะ กด stop ก่อนนะ ทายก่อน โอเคนะ ทายนะว่าผมจะอยู่สีอะไร คอมเมนต์ด้วยนะครับ ทายด้วย มา แล้วก็รอว่าใครทายถูกนะครับ มา จะเริ่มแล้วมา อยู่ดีใครทายถูกมาอยากรู้มากเลย โอ้โห เฮ้ยรีบๆสิ โอ้โห รีบหน่อย เปิดเพลง เปิดเสียงหน่อยดิ มา มาแล้วครับ สิบเจ็ด สิบหกวินะครับ ดูดิใครทายถูกนะครับ โอ้โห มา ทายนะครับว่าผมจะอยู่สีอะไรนะครับ ทุกคน มา ทุกคนมา โอ้โห ลุ้นจังเลย ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย โอ้โห มา ผมจะทาย ผมจะอยู่สีอะไรนะครับ สีเหลืองนะครับทุกคน นี่ไงสีเหลืองนะ ไม่ได้โกงนะเห็นไหมใครทายถูกก็คอมเมนต์มานะ โอเค มา เริ่มมาเลย ปึ๊บ มามา จะเอาบล็อกก่อนนะ เออ เบาเสียงนิดหน่อย โอเคไป ปึ๊บ มา อืม สีไหนดีมันหนอ มา ปึ๊บ ปึ๊บ มา มา มาดี มาดีครับ มาดี ปึ๊บ ปึ๊บ สวย เฮ้ย อันเนนโตเหรอเพื่อน โอ้ วิ่งเอ๋ เฮ้ย มาไอ้น้องเขียว วันนี้มาตามของเจ้า มา ไม่รู้แล้วผมเป็นใคร โอ้โห อันไหน โอ้โห คนดู มันใช้บล็อก end stone ต่อเลยทุกคน โอ้โห มันไม่มีขนไก่สีนั้นเนี่ยโอ้โห อ่ะเราจะดูความพยายามของเขานะครับ มาแข่งกันเองมา โอ้ย ไม่นะ ไม่ เป็นดวงเราแย่จริงๆไม่อ่ะฮะ มา ไปนะจังหวะนี้ เอ๊ะ มานะ Come on baby โหกินแก็บด้วยทุกคน ดูดิฉลาดฉลาดก็มา โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่
Nope.
ไม่ไม่นะ สวยไป จังหวะนี้นะครับ วันนี้วันตายของเจ้าสีเขียว อาจจะฆ่าจอยด้วย มาฆ่า ไม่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  ไม่นะ มาดิป้อนเหรอ มาดิมาดิ Come on baby baby เอาไงครับเราจะดู นี่นะขอต่อนะเอาไงครับพี่ เออก็มาดิครับ เอามาแล้วนะเฮ้ยตืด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  Come on baby baby สวยทุกคนไปแล้วนะเอาวันนี้เร่งรีบรีบนะครับโอ้โหไปแล้วนะเฮ้ยต่อขึ้นต่อต่อขึ้นต่อไม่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  no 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 วันนี้แหละผมต้องชนะให้ได้ ไม่ชนะไม่กลับ ไม่ชนะไม่ไม่จบนะคลิปนี้ มานะ มานะ มานะทุกคนโอ้โห เอาครับเอาไงต่อนะครับโอ้โหตกได้ไงครับเนี่ยไม่ ไม่อะไรวันนี้โอ้โห คนแพ้แบบ โอ้โห มาตอนนี้ต้องชนะให้ได้ มา Come on baby เอานะได้นะโอ้โห วันนี้แบบก็แบบไม่ขึ้นมือนะเออไม่ขึ้นมือนะ มา ต้องทำไม่ได้ เรารู้ว่านายจะไม่เหลี่ยมเราเพื่อน มันไม่น่าเหลี่ยมเราหรอก ก็
ไปแล้วจังหวะนี้ ไม่ใช่หันไปแล้วแบบน้ำเงินมา
อันไหนเรารู้ว่านายไม่เหลี่ยม โอเคนะครับจังหวะนี้ เอาไงครับโอ้โห เอาไงครับเราจะดูความฉลาดของเขานะครับ โดดม้า ไม่ นะ มันจะไม่มีคำว่าผิดพลาดครั้งที่สองนะครับ เราต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อมวลมนุษยชาตินะครับ ไป ไป ไปนะจังหวะนี้นะ เพื่อนโอ้โหไปนะใช่ครับใช่ครับ ดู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  มาวันนี้แหละวันตายของเจ้า นี่แหละ วันนี้ข้าจะแก้แค้นให้แม่ ไม่ ไม่ไม่ What? What the fuck? โอ้โห เราจะไม่มีคำว่าแพ้นะครับนี่มีแต่คำว่าชนะนะครับทุกคน มันตกตายเลย เฮ้ยคนทีเดียวตายแล้วเหรอ ไม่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  no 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 โอ้โหหยามก็ไปแล้วนะ อืม อืมก็จะมาอะ ขยายล่อขยายปันน้ำเงิน อ่ะมา เฮ้ยไม่ไม่ ไม่ อ่ะโอ้โหอยู่สีชมพูอีกแล้วโอ้โห มามา ไม่ชนะไม่จบอ่ะ มาดิ เอาไงครับ อย่านะอย่ามานะเพื่อน อย่ามานะเพื่อน อย่ามานะ เฮ้อเอาไงครับ ขาวต่อไหมนะนะโอ้โหต่ออย่างที่มาเราก็ไม่แพ้ขาวอะ มันต้องบล็อกหมดแน่นอน ป่าวะ มองว่าน่ะอันแน่กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เออหมดแล้ว no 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 ไม่นะทีเดียวตายไม่ไม่ วันนี้แหละวันตายของเจ้า ขาวไปไหน ท่านเนี่ย ช่วยเนียนเหรอ ไหนไหนไหนก็ตายเพื่อน เอาไงมา เอาดิ Come on baby มา แล้วเหลือหนึ่งอ่ะเอาไงตกก็ตายแล้วเอาไงอ่ะมาดิ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอเคทุกคนนะโอ้โหจบปิกขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับโอ้โหตายเลย นี่ชนะได้ไงวันเนี่ยโอ้โหเทพแห่งราชานะครับโอ้โห โอเคครับงั้นถ้าทุกคนอย่าไปดูงั้นถ้าทุกคนดูจบกันแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันนะจ๊ะโอเคงั้นก็ bye bye see you see you again นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
I ain't never gonna touch down. No, I ain't never gonna touch down.